ขอเจริญพร อาตมาภาพ พระสราวุธ จิตตปัญโญ นิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษ นครปฐม ขอนำเสนอหัวข้อธรรมในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต เรื่อง ปุญญาภิสันทสูตร ว่าด้วยห้วงบุญกุศล สูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ห้วงบุญกุศล ห้วงบุญกุศลในที่นี้ หมายถึง ผลวิบากที่เกิดขึ้นแห่งบุญกุศล ซึ่งหลั่งไหลนำสุขมาสู่ผู้บำเพ็ญไม่ขาดสาย ห้วงบุญกุศลสี่ประการนี้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผลให้เกิดในสวรรค์ เป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ห้วงบุญกุศลสี่ประการ คือ 1. ภิกษุใช้สอยจีวรของทายกใด เพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ 2. ภิกษุฉันบิณฑบาตของทายกใด เพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ 3. ภิกษุใช้สอยเสนาสนะของทายกใด เพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ 4. ภิกษุบริโภคคิลานปัจจัย เภสัชบริขารของทายกใด เพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ การที่จะกำหนดประมาณของอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยห้วงบุญกุศลสี่ประการนี้ว่า ห้วงบุญกุศลมีประมาณเท่านี้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผลดังนี้ ไม่ใช่จะทำได้ง่าย แท้จริงห้วงบุญกุศลที่ย่อมถึงการนับว่าเป็นกองบุญใหญ่ที่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลย แม้ฉันใด การกำหนดประมาณของน้ำในมหาสมุทรว่าน้ำมีปริมาณเท่านี้ อาฬหกะ น้ำมีประมาณเท่านี้ 100 อาฬหกะ น้ำมีประมาณเท่านี้ 1,000 อาฬหกะ ดังนี้ ไม่ใช่จะทำได้ง่าย แท้จริงประมาณของน้ำในมหาสมุทรนั้น ย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำใหญ่ที่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลย ฉันนั้นเหมือนกันแล แม่น้ำหลายสายคับคั่งไปด้วยหมู่ปลา ไหลบ่าไปยังมหาสมุทร อันเป็นที่ขังน้ำขนาดใหญ่ มีดัยพรรณนามาด้วยประการฉะนี้แล